และผมต้องรอให้ฝนตกน้ำท่วมทุกครั้งเหรอครับ ถึงจะได้รับทราบว่ามีสารเคมีไหลลงไปในพื้นที่การเกษตรไหลเข้าบ้านเรือนประชาชนให้เดือดร้อน เรื่องนี้น้ำท่วมเป็นปัญหาส่วนหนึ่งแต่น้ำท่วมครั้งนี้พาเอาปัญหาที่ใหญ่กว่าไหลมากองรวมกัน
ทุกวันนี้ครับพระประแดงบ้านผมเนี่ยน้ำทะเลหนุนทีฝนตกหนักทีน้ำท่วมขังยาวๆไปเลยครับสวนสุขภาพลัดโพท่าน้ำพระประแดงท่วมตลอดนะครับในช่วงน้ำทะเลหนุนช่วงนี้เลยครับกันยาตุลาถ้าบ้านผมอยู่แถวนั้นนะครับก็คงต้องเตรียมโทน้ำเป็นยาสามัญประจำบ้านแล้วครับน้ำท่วมนะครับส่งผลเสียต่อการคมนาคมครับการเดินทางการใช้ชีวิตของผู้คนสร้างโรคภัยไข้เจ็บนะครับอย่างเช่นโรคฉี่หนูนะครับถ้าท่านยังจำได้นะครับผมก็เคยอภิปรายไปแล้วนะครับว่าหนูนี่มันร้ายนะครับ กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมวีรพัฒน์คันทะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรปราการอำเภอพระประแดง ยกเว้นตำบลบางจากครับ ท่านประธานครับช่วงนี้ของปีนะครับคือช่วงหน้าฝนครับเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าช่วงนี้ น้ำมักจะท่วมครับในพื้นที่แม่น้ำเจ้าพระยา โดยเฉพาะกรุงเทพและปริมณฑลครับ เรื่องนี้มาจากสามสาเหตุนะครับท่านประธานนั่นก็คือฝนที่ตกหนักครับ น้ำท่วมที่มาจากภาคเหนือนะครับและน้ำหนุนจากทะเล ซึ่งสมุทรปราการครับ ก็เหมือนลูกเมียน้อยครับรับน้ำจากกรุงเทพตลอดครับ น้ำท่วมเป็นประจำ น้ำท่วมนะครับส่งผลเสียต่อการคมนาคมครับการเดินทางการใช้ชีวิตของผู้คน สร้างโรคภัยไข้เจ็บนะครับอย่างเช่นโรคฉี่หนูนะครับถ้าท่านยังจำได้นะครับผมก็เคยอภิปรายไปแล้วนะครับว่าหนูนี่มันร้ายนะครับ ที่สำคัญนะครับน้ำท่วมสร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจโดยเฉพาะโรงงานอุตสาหกรรมในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการที่มีโรงงานจำนวนมากตั้งอยู่นะครับ อย่างไรก็ตามครับท่านประธานปัญหาน้ำท่วมนี้ไม่เคยได้รับการแก้ไขอย่างจริงจังเลยครับ แม้เมื่อสมัยช่วงรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับเคยเสนอการจัดการน้ำทั้งระบบแล้วนะครับแต่โครงการดังกล่าวนะครับก็ไม่ทันนะครับ ที่จะได้เริ่มเนื่องจาก การขัดขวางจากศาลรัฐธรรมนูญ และคสช.หรือแผนการย้ายโรงงานอุตสาหกรรมครับไปพื้นที่อื่นเพื่อลดความแออัดในพื้นที่นะครับเลี่ยงความเสียหายทางเศรษฐกิจต่อ เอ่อ เลี่ยงความเสียหายทางเศรษฐกิจที่อาจจะเกิดขึ้นจากน้ำท่วมฉับพลันนะครับผมขอถามครับว่ามีแผนหรือไม่ครับ การเตรียมการรับมือครับการพร่องน้ำในลำคลองขุดลอกหนองบึงนะครับผมมีคำถามว่าองค์กรท้องถิ่นให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ไหมครับ ผมทราบมาว่าบางอบตบางเทศบาลไม่ได้มีความใส่ใจเลยครับท่านประธาน บางที่ไม่ให้ความร่วมมือในการทำงาน หรือหาแนวทางการแก้ปัญหาร่วมกันด้วยซ้ำนะครับ ไม่รู้ว่าขยะหรือโคลนตมอะไรนะครับไปปิดกั้นทางเดินไปแก้ปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ อันนี้ผมไม่ได้เหมารวมนะครับที่ทำดีแล้วก็ทำดีต่อไปครับแต่ที่แย่ๆก็ควรจะพิจารณาเช่นกันนะครับไม่งั้นประชาชนก็ร้องเรียนไปสิครับคันตามนิ้วมือนิ้วเท้าไปสิครับ ท่านประธานครับ เนเธอร์แลนด์เนี่ยเขาวางแผนกันมาเนี่ยเป็นสิบสิบปีแล้วนะครับทำคงทำเขื่อนกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไร เป็นแผนเพื่ออนาคตครับเพราะแผ่นดินบ้านเขาเนี่ยต่ำกว่าน้ำ ส่วนสมุทรปราการเนี่ยจมแล้วจมอีกท่วมแล้วท่วมอีกผมก็ไม่รู้ว่าจะไปหาแผนที่ไหนนะครับมองเห็นภาพอนาคตนะฮะมีแต่ภาพปลาฮะที่วิ่งอยู่ในแผ่นดินสมุทรปราการ สนามบินสุวรรณภูมิครับก่อนสร้างเนี่ย <coughs> ก่อนสร้างสนามบินสุวรรณภูมิพื้นที่โดยรอบครับเป็นทุ่งนาเป็นแก้มลิงโดยธรรมชาติครับเครื่องสูบน้ำร้อยคิวก็เอาอยู่ แต่เดี๋ยวนี้ครับหมู่บ้านเกิดใหม่ในพื้นที่ที่รู้ว่าท่วมแน่ๆก็ยังปล่อยให้สร้างเพิ่มครับ สุดท้ายก็มีประชาชนเป็นเหยื่อ เป็นผู้ประสบภัยเพิ่มขึ้นซะงั้นครับท่านประธาน เอาเปรียบประชาชนกันแบบนี้เคยมีการกำกับดูแลกันบ้างไหมครับ เดี๋ยวเครื่องสูบน้ำร้อยคิวก็จะไม่พอแล้วครับน้ำท่วมการตลอดศกแบบนี้นะครับเคยมีการวางแผนไหมครับ ทุกวันนี้ครับพระประแดงบ้านผมเนี่ยน้ำทะเลหนุนทีฝนตกหนักทีน้ำท่วมขังยาวๆไปเลยครับ สวนสุขภาพลัดโพท่าน้ำพระประแดง ท่วมตลอดนะครับในช่วงน้ำทะเลหนุนช่วงนี้เลยครับกันยาตุลา ถ้าบ้านผมอยู่แถวนั้นนะครับก็คงต้องเตรียมโทน้ำเป็นยาสามัญประจำบ้านแล้วครับ เพราะว่าน้ำท่วมขังทีไรนะครับการสูบน้ำกว่าจะนำน้ำออกไปได้ก็ใช้เวลาเนิ่นนานครับ สุดท้ายนะครับข้อเสนอแนะของผมก็คือว่าควรมีระบบการเตือนภัยล่วงหน้าและการรับมือเฉพาะในพื้นที่ครับ การใช้เทคโนโลยีในการคาดการณ์และเตือนภัยรวมถึงพยากรณ์โอกาสการเกิดน้ำท่วมในรายพื้นที่โดยเฉพาะจุดเสี่ยงที่น้ำท่วมเป็นประจำ นะครับ และส่งเสริมการโยกย้ายโรงงานอุตสาหกรรมที่ขวางทางน้ำนะครับไปพื้นที่ที่ปลอดภัย ที่สำคัญที่สุดครับก็คือการสร้างแผนที่มีอนาคตนะครับบูรณาการความร่วมมือร่วมกันนะครับและสื่อสารให้ประชาชนรับทราบถึงข้อมูลที่จำเป็นให้ได้มากที่สุดครับ และผมก็ยังคงมีความฝันและมีความหวังว่าสมุทรปราการบ้านเมืองที่ผมอยู่นะครับผมคงไม่ต้องเตรียมโทนับอีกต่อไปครับขอบคุณครับ
เรียนประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผมชุติพงศ์พิภพภิญโญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลจังหวัดระยองอำเภอบ้านค่ายปลวกแดงวังจันทร์วันนี้ผมขอร่วมอภิปรายญัตติด่วนเรื่องปัญหาน้ำท่วมเพื่อส่งมอบปัญหาให้กับรัฐบาลและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องได้รับทราบและดำเนินการแก้ไขปัญหา ท่านประธานครับ เมื่อคืน มีฝนตกหนักทั่วพื้นที่ทั้งจังหวัดระยองมีหลายจุดเกิดความเสียหายจากน้ำท่วมขังแต่จุดที่ผมจะพูดถึงต่อไปนี้เป็นจุดที่มีปัญหาหนักกว่าที่อื่นคือที่บ้านหนองพวาตำบลบางบุตรอำเภอบ้านค่าย เหตุผลที่จุดนี้มีปัญหาหนักกว่าที่อื่นเพราะจุดที่เสียหายเป็นผนังกั้นน้ำในบ่อเก็บน้ำซึ่งเป็นบ่อที่มีน้ำปนเปื้อนสารปิโตรเลียมไฮโดรคาร์บอนน้ำมันและไขมันหนึ่งศูนย์หกซึ่งถูกจัดว่าเป็นวัตถุอันตรายในระดับที่ห้าสิบตามประกาศกระทรวงอุตสาหกรรมเรื่องบัญชีรายชื่อวัตถุอันตรายพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ของโรงงานกำจัดของเสียที่ชื่อว่าวินโปรเซสจำกัดครับท่านประธาน หลังจากฝนตกหนักผนังกั้นน้ำแตกผลกระทบฉับพลันที่เกิดขึ้นคือบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนโดยรอบพืชผลการเกษตรได้รับความเสียหายรุนแรงน้ำที่ไหลออกมาไหลเข้าท่วมบ้านเรือนพี่น้องประชาชนไหลเข้าไปในสวนเลือกสวนไร่นาพื้นที่นี้ผมเคยไปลงพื้นที่มาแล้ว ยางพารารอบๆที่ปลูกอยู่ใกล้ๆสวนแค่น้ำไหลออกมาบ้างเป็นบางระยะก็ตายทั้งสวนแล้วครับตอนนี้ไหลออกมาเพราะทำนบแตกก็ไม่ต้องคิดกันเลยครับว่าพืชผลการเกษตรจะเสียหายขนาดไหนและย้ำอีกครั้งน้ำที่ไหลออกมาจากบ่อนี้ไม่ใช่น้ำธรรมดาที่ไหลมาตามน้ำท่วมแต่เป็นน้ำสารเคมีที่ปนเปื้อนและตอนนี้ได้ไหลทะลักลงไปรวมกับน้ำในคลองโบสถ์ไหลเข้าทางมาบกลางไปที่คลองน้ำงูเข้าสู่คลองใหญ่สุดท้ายน้ำสายนี้ที่ปนเปื้อนสารเคมีไหลไปจบที่แม่น้ำระยองแม่น้ำสายหลักของจังหวัดระยองเตรียมตัวไหลลงสู่ทะเลเป็นที่เรียบร้อย ท่านประธานครับความเสียหายกว้างใหญ่ขนาดนี้เกิดขึ้นจากจุดเล็กๆจุดเดียวนะครับคือโรงงานที่ชื่อว่าวินโปรเซสจุดเริ่มต้นของโรงงานแห่งนี้เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับตอนนั้นบริษัทวินโปรเซสได้มีการทำขอใบอนุญาตประกอบกิจการคัดแยกสิ่งปฏิกูลและวัสดุไม่ใช้แล้วที่ไม่เป็นอันตรายจากกรมโรงงานอุตสาหกรรมแต่ก็ถูกคัดค้านอย่างหนักจากชาวบ้านบ้านหนองพะวาตำบลบางบุตรถึงขนาดว่าชาวบ้านต้องไปตั้งเต็นท์ ขวางไม่ให้รถขนขยะเข้าไปในโรงงานที่กำลังขอใบอนุญาตอยู่กันเป็นเดือนๆมาแล้วนะครับผมเคยไปลงพื้นที่มาหลายครั้งหลังจากคัดค้านมานานมากแต่วินโปรเซสก็ไม่หยุดโครงการพยายามขอใบอนุญาตพร้อมลักลอบดำเนินการต่อไปเรื่อยๆทั้งที่ยังไม่มีใบอนุญาตนะครับจนสุดท้ายหลังจากคัดค้านเป็นอย่างหนัก ทางกรมโรงงานอุตสาหกรรมก็มอบใบอนุญาตให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ไปเจ็ดใบ ความเสียหายเลยยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆตรงจุดที่เป็นน้ำสีดำในสไลด์นะครับคือบ่อที่มีสารเคมีไหลไปรวมและก็มีบ่อข้างๆที่น้ำไหลลงไปรวมข้างๆเป็นน้ำสีน้ำตาลที่ตอนนี้ทำนบพังทลายลงไปแล้วนะครับ สุดท้ายประชาชนในพื้นที่จึงตัดสินใจที่จะยื่นฟ้องบริษัทวินโปรเซสในปี สองห้าหกสี่ และชนะคดีในปี สองห้าหกห้า โดยศาลพิพากษาให้จำเลยร่วมกันชำระค่าค่าเสียหายให้แก่โจทก์ที่ยื่นฟ้อง สิบห้า รายเป็นจำนวนรวม ยี่สิบล้านแปดแสนสองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสิบแปด บาทพร้อมอัตราดอกเบี้ยร้อยละสามต่อปีนับจากวันที่ฟ้องเป็นต้นไป เรื่องไม่ได้จบแค่นี้ครับเพราะหลังจากนั้นในเดือนมกราคมปีหกหกบริษัทวินโพเซสทำสัญญาสองฉบับในวงเงินสิบสองล้านบาทว่าจ้างให้บริษัท เอส เค Interchemical จำกัดเป็นผู้ดำเนินการรับเหมาบำบัดของเหลวและกากตะกอนของเสียที่เป็นอันตรายแต่ไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้ครับและไม่มีการตรวจสอบอะไรที่มากพอผมเคยประสานไปหลายครั้งไปลงพื้นที่มาหลายครั้งผลที่เกิดขึ้นก็อย่างที่เห็นถ้าทำได้ดีฝนตกน้ำท่วมครั้งนี้ก็จะไม่เกิดปัญหาพอพนังกั้นน้ำแล้วน้ำเคมีก็ไหลเข้ามา ทะลักเข้าสู่บ้านเรือนของประชาชนและเรือกสวนไร่นาเสียหาย เป็นอันมาก ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าพืชผลการเกษตรจะเสียหายอีกเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าน้ำเสียนี่จะไหลไปที่ทะเลไหมจะกระทบประมงหรือไม่ แล้วความทุกข์นี้มันจะจบที่ไหนครับหรือจะจบที่อาหารทะเลที่อยู่ที่พวกเราผมก็ไม่ทราบแล้ว เรื่องนี้เรา ได้ยินกันวันนี้เพราะน้ำท่วมออกมาแต่ว่าเรื่องนี้ยาวนานมาสิบสองปีแล้วครับที่ชาวหนองพะวา ตำบลบางบุตรอำเภอบ้านค่ายต้องแบกรับแล้วมันจะต้องไหลออกมากี่ครั้งที่มีฝนตกเรื่องนี้เราไม่มีทางทราบได้ ระบบราชการก็เชื่องช้า และเราต้องรอให้เราต้องลุ้นอีกกี่ครั้งว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเท่าไหร่ถึงจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ มีอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องทำนองเดียวกันครับท่านประธานแต่ย้ายตำแหน่งไปแค่นิดเดียวในในสไลด์นี่คือน้ำที่ไหลออกมาเมื่อคืนนะครับแล้วไปถ่ายมาวันนี้ตอนเช้านี่คือพอน้ำไหลผ่านนะครับสารเคมีตอนนี้คือฝังอยู่ตามถนนแล้วก็บ้านเรือนประชาชนแล้วอีกจุดหนึ่งนะครับเป็นเหตุคล้ายๆกันเกิดขึ้นที่คลองช้างตาย มีเหตุเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เดือนมีนาคมนะครับริมถนนสาย สี่ศูนย์ศูนย์หก บ้านคลองช้างตายหมู่หกตำบลหนองตะพานพื้นที่ ยี่สิบ ไร่มีการลักลอบนำน้ำทิ้งสารเคมีและวัตถุอันตรายใส่บ่อปอกซีเมนต์สิบปลอกไปวางไว้แล้วก็ฝังไว้แล้วก็มีการแจ้งให้หน่วยงานมาตรวจสอบพบว่าเป็นสารเคมีที่มีกลิ่นเหม็นทำให้เกิดการวิงเวียนกับชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่มีหน่วยงานมาตรวจสอบมากมายครับหน่วยงานสั่งการให้ผู้เช่าที่ดินผืนดังกล่าวขนย้ายสารเคมีและวัตถุอันตรายออกจากพื้นที่โดยเร็วเพราะอาจจะปนเปื้อนรั่วไหลออกมาอีกให้ไปกำจัดอย่างถูกวิธีซึ่งก็น่าจะจบตอนปีห้าแปดนะครับสรุปผ่านมาแปดปีครับฝนตกน้ำท่วมครั้งนี้ครับทำให้รู้ว่าสารเคมีตรงนั้นที่ถูกสั่งให้ย้ายไม่ไปไหนเลยครับมันอยู่ที่เดิมครับ แล้วน้ำฝนก็ชะเอาสารเคมีพวกนี้อีกจุดหนึ่งที่คลองช้างตายไหลเข้าไปรวมที่คลองกระเฉดเข้าคลองทับมาไหลเข้าแม่น้ำระยองและลงทะเลไปอีกเป็นที่เรียบร้อยครับจากฝนตกหนักน้ำท่วมครั้งนี้ ท่านประธานครับนี่เป็นเพียงสองกรณีที่ผมสะท้อนให้เห็นถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับปัญหา จากฝนตกหนักและน้ำท่วมผมไม่ทราบว่ามีอีกกี่หลุมหรืออีกกี่โรงงานที่ฝังอะไรแบบนี้ไว้ในเขต อี อี ซี ไว้ในเขตบ้านเรือนของประชาชนไว้ในเขตที่พี่น้องทำเกษตรกร และผมต้องรอให้ฝนตกน้ำท่วมทุกครั้งเหรอครับ ถึงจะได้รับทราบว่ามีสารเคมีไหลลงไปในพื้นที่การเกษตรไหลเข้าบ้านเรือนประชาชนให้เดือดร้อน เรื่องนี้น้ำท่วมเป็นปัญหาส่วนหนึ่งแต่น้ำท่วมครั้งนี้พาเอาปัญหาที่ใหญ่กว่าไหลมากองรวมกันและผมขอแจ้งไว้นะที่นี้ฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดฝากไปยังรัฐมนตรีเพื่อให้ทราบว่า เรื่องนี้ น้ำท่วมก็เป็นปัญหาสิ่งที่ตามมาปัญหาอาจจะหนักกว่านี้ถ้ามีปัญหาสารเคมีปนเปื้อนไหลออกไปพร้อมน้ำท่วมครั้งนี้ ขอบคุณครับท่านประธาน